อยากเติมเกมต้องร้านจูนดิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook
มาแล้วมาแล้ว พี่มาแล้วจ้าเด็กๆพี่มาแล้วเด็กๆยิงกระเบาหน่อยน้อง หน่อยน้อง ยิงเบาหน่อยน้อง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  ยิงเบาหน่อยน้อง ยิงแรงไปยิงแรงไป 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 ยิงแรงไปแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยยืนทำไมแม่สาวน้อยจมูกเกินแม่สาวน้อยเกินไปแล้ว เกินไปแล้วเกินไปแล้ว เกินไปแล้วพี่น้อง เกินไปแล้วพนุกินแนวเกินไปแล้ว น้อง เอาโล่ไปกินทีแล้วกัน เฮ้ยอันนี้อึดไปอึดไป อ๋อนี่เบอร์12แองเจลัสด้วย เฮ้ยวิ่งแหกโค้งแตกนะ แหกโค้งนะแหกโค้งนะ แหกโค้งเด้อแหกโค้งเด้อแหกโค้งเด้อ แหกโค้งเด้อแรงแรงหน่อยครับพี่แรงกว่านี้อีก แรงกว่านี้อีกครับพี่ชายพี่มาแล้วแทงเข้าไปดิเลือดกันตายเหรอโล่หนึ่งทีช็อตไปอีกหนึ่งที ไหนจ้า แทงอุ้ยอึดไป อึดไปแม่สาวน้อยแทงไปอีกหนึ่งทีเอาโล่ไปกินเด้งเข้าไป เด้งเข้าไปบูเกมตะโตเหนือหมวกอะไรของมึงอะไรของมึงแรงกว่านี้อีกไอ้หนูแรงกว่านี้อีกมันแรงไม่พอ กูมาแล้วมันแรงไม่พอเด็กไอ้น้อง มันแรงไม่พอพี่เด้แรงกระแทกพี่มันตึงไป แรงกระแทกพี่มันตึงไป โล่บินมาหนึ่งที บินเถาะบินเถาะ บินเถาะเอ้ย โอ้ยเอาเรื่องไปเอาเรื่องไป เอาเรื่องไป แล้วตรงนี้เขาลงมาเคลียร์แล้วบ้านแตกแล้ว บ้านแตกแล้ว งั้นเอาโล่รูไปแล้วกัน โล่รูไปแล้วกัน แก๊งเตอร์แก๊งเตอร์แก๊งเตอร์แรงไป แก๊งเตอร์แรงไปแตกเรียบร้อย <laughs> ง่ายเหมือน WOC เลย จัดไปดิ มีเลขสี่เลขสี่ขอแองหน่อยขอแองหน่อยขอแองหน่อย อ้าวแตกไปดิ ไหน เลขสามหินหนอ เอาแตกไปที่เอาไอวีแตกไปที่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เออไม่เท่าไหร่นี่หว่า เอ้ยมาดิเอาหน่อยเอาวีเอาหน่อยเฮ้ยไม่เห็นคนว่ะ ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไม่ใช่เขานะ ดีอยู่โหเฮียยับได้แล้วนะ มีนี่ปะ มีแองปะ รับนี่ขอแองหน่อย มาแล้วโอ้โห ตึงตึง แปดลืมลืมเฮียลืมปิดมัน แปดลืมลืม ไม่ไหวนี่หว่าเราอ่ะไม่ไหวนี่หว่า ไม่ไหวนี่หว่า เปิดไปแล้ว ตามมันแล้วรัวๆ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มอนเตอร์นอนวัดแน่มึง มอนเตอร์นอนวัดแน่มึง <laughs> นอนวัดกูก็ลง stream อ่ะแค่นั้นแหละ จบแล้ว กูเปิดไปแล้วเด้ ตัวซีก็ง่ายเหมือนกันนะ เอ้มันจะ WOC ง่ายเหมือนกันนะกูไปแล้วหน้าโลกกูไม่สนใจแล้วอะดิ กูไปแล้วอะดิกูไปแล้วดิมาดิไอ้สัตว์ เอาอะไรอะหน้าด่านเหรอ หน้าด่านเหรอ เนี่ยปาโลทีเดียวก็แตกแล้วบ้าง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว โลบินที่ไปหน่อยละกัน โทษทีวินต้าเพิ่งตื่นนะดิ อ๋อ วินต้าเพิ่งว่างอ่ะนี่ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วอุ้ยแรงไปวันนี้แรงไป เฮ้ยเจอแล้วพี่โอ้ย อุ้ย ตบเกลือนเลย ตบเกลือนเลย เอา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  เอา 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 แล้ว มาแล้วดีตามมันมาแล้วดี วงแดงแทงก่อนละกัน วงแดงแทงก่อนละกัน แทงวงแดงก่อนละกัน อามามีก็ถึกไป วงแดงก็หล่นอยู่ ไอบีก็หล่นอยู่เอาบูเกมสโตน บูเกมสโตนวิ่งไป วิ่งกับพี่ตูนไปโลบินไปหนึ่งที เกือบแตก เกือบแตกก็ดี อะไรอะไร อุ้ย ไอบีเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว มียังไหนมีประเด็นข้างไหน เขมียนจ้อขรอนเจี๊ยะ เขมียนจ้อขรอนเจี๊ยะ เขมียนจ้อขรอนเจี๊ยะเลียจ้อรอเจี๊ยะ เขียจ้อรอเจี๊ยะนะจ๊ะพี่น้อง มือพี่เด้งไปหนึ่งมือพี่เด้งไปหนึ่ง อารมณ์จ้อรอจุ่มอารมณ์จ้อรอจุ่ม นี่ไง เอ้ ยไป เฮีย นี่เอาให้ฟาโลฟาโลโทษทีเพื่อน เอาหลงทางมีแม่สาวหลงทางมาหนึ่ง มีหลงทางมาหนึ่งอุ้ยสองสามตัวนี่มา เอาโลบินไป โลเหินเหาะเหินเดินอากาศเหาะเหินเดินอากาศ มานี่สุดหล่อสุดหล่อของพี่สุดหล่อของพี่ สุดหล่อของพี่แรงไป เฮ้ยอันนี้พวกเขาอันนี้พวกเขา มาแล้ว อ๋อหลงทางเอาไปหนึ่งทีบินไป บินไป เอาโล่ไปหนึ่งที มานี่เลย แทงอีกแทงเข้าไป เฮ้ยมีตามมาไหนมีตามมาไหนโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยขอโทษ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  มีมานี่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 มานี่เจอแล้วเจอแล้ว มานี่มานี่มานี่เอาแตกแตกแตก แตกเลยภาพเดิมเลย ภาพเดิมเลยภาพเดิมเลยครับพี่น้องแทงไปอีกวิ่งไม่ออก วิ่งไม่ออก เอา อุ้ยสไลด์หนี เฮ้ยโทษทีปะตังโทษทีโทษที น้องเกือบช้า อ๋อสะท้อนเด้อ ต้องเชงต้องเชง เฮ้ยโอ้สลามอมเปิดโปรปะเนี่ย เปิดโปรปะเนี่ยแม่สาวน้อย เอา โลทันพอดีเฮ้ยโอ้โหรีทันว่ะ เอาไปหนึ่งที แล้ว เฮ้ยแบบีทแบบีทเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราไม่ตีแบบีท เราไม่ตีแบบีท โอ้ย โอ้ย ปาไปปาไปอีกี้อยากเป็นสกอยอยากไปผู้บ่อยผู้ปาไปสเกิร์ตผู้ปาไปสเกิร์ต ถึกไป ถึกไปแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ย เอาแล้วมาแล้ว มาแล้วเอาโลบินไปกินละกัน มาแล้ว อุ้ย นี่มันอึดชิบหายเลยแม่งเอ้ยเลือดเท่าไหร่วะ อ๋อเยี่ยของฟ้าด้วยนะอึดด้วยนะ อุ้ยสลามแดงอีกโอ้ย ยันส่งข้ามัน อ้าวสะท้อนเด้อยิงผมสะท้อนเด้อ ยิงผมสะท้อนเด้อ ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักวัน เฮ้ เฮ้ยโอ้โหแม่งบล็อกได้ บล็อกได้พอดีบล็อกได้พอดี ส่งลุย ไปจาน ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว มาแล้ว ไอ้ใจพี่ที่ไหนเนี่ย หินรถอีกแล้ว ทำไม่ได้บ้านนี้ที่ผายเลยเนี่ย หายแล้ว หายแล้วหินรถ ลงสนามเลยแล้วกัน อยู่ไหน อยู่ไหนจ้าพาตกแถบแล้วแวบ ดูก่อนส่องก่อน อยู่ไหนกันนะนี่เจอแล้วหนึ่งแก๊งเตอร์แก๊งเฟอร์ แก๊งสเตอร์คุณปูเกมอย่าเพิ่งเคลียร์ดิ ปูเกมนี้ก็ถึกไป เรียบร้อย แตกไอ้เหี้ยจบ ที่ทำมาตั้งนาน30 นาทีจบลง จบลง นั่นนะ ตีอยู่นะตีอยู่ พยายามเคลียร์โอ้โหเหี้ยแม่งมาโคตรไวเลยอะเลข5เลข8เพียบเลย คือตามมา ตีให้อยู่ตีให้อยู่ เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ตามขอบเคลียร์อยู่ทันไหมทันไหม ทันอยู่ทันอยู่นะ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  ยัง โอเคน้ำตาลน้ำตามาบอกพี่นะ โอเคพี่เจอวงแดงละ เย็ดเคชื่อดุริยางเทพ เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เฮ้ยตามค่าเปล่าดีๆดูออน ผมค่าไปเยอะเกินตอนนี้ประมาณ800กว่าตัวแล้ว ค่าเละหมดอ่ะตอนเนี้ย ช้าเริ่มช้าเริ่มช้า เริ่มช้า ไอ้เหี้ย battle ได้สัตว์เอ้ย เหี้ย
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก